เรื่องทำไมลูกจึงคล้ายพ่อแม่ กลับมาเจอกับพี่นาโนกันอีกแล้ว น้องๆเคยโดนทักว่าหน้าตาคล้ายพ่อมากกว่าแม่หรือหน้าตาคล้ายแม่มากกว่าพ่อกันบ้างหรือเปล่าแล้วสงสัยกันไหมว่าทำไมเราถึงมีหน้าตาคล้ายพ่อแม่ถ้าสงสัยวันนี้พี่นาโนมีคำตอบมาฝากน้องๆด้วยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่า วันนี้พี่นาโนมีรูปครอบครัวของหนูนามาให้น้องๆได้สังเกตลักษณะรูปร่างหน้าตาของพ่อแม่และลูกกันด้วย ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าหนูนามีหน้าตาคล้ายพ่อมากกว่าแม่แต่ว่าหนูนามีลักษณะใดบ้างที่คล้ายพ่อและลักษณะใดบ้างที่คล้ายแม่น้องๆบอกได้ไหมเอ่ย เรามาช่วยกันสังเกตลักษณะความคล้ายคลึงของตา ปาก จมูก สีผิว เส้นผม และใบหูของพ่อแม่และหนูนากัน ตาคล้ายแม่ ปากคล้ายแม่ จมูกคล้ายพ่อ สีผิวคล้ายพ่อ เส้นผมเหมือนพ่อ และใบหูเหมือนพ่อ ว้าวหนูนา มีลักษณะต่างๆที่คล้ายคลึงพ่อมากกว่าแม่จริงๆด้วยเพราะอย่างนี้นี่เองเราจึงมองว่าหนูนามีลักษณะคล้ายพ่อมากกว่าแม่ ดังนั้น ลักษณะต่างๆที่ปรากฏในรุ่นลูก เช่นตา จมูก ปาก สีผิว เส้นผม ใบหู และอื่นๆจะได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ซึ่งเรียกลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกนี้ว่าลักษณะทางพันธุกรรมไงครับ ต่อไปเรามาสังเกตลักษณะความคล้ายคลึงของครอบครัวของมานพกันบ้างดีกว่า มานพมีปากคล้ายแม่ สีผิวเหมือนแม่ เส้นผมเหมือนแม่ ใบหูคล้ายแม่ ตาคล้ายพ่อ จมูกคล้ายพ่อ แสดงว่ามานพมีลักษณะคล้ายแม่มากกว่าพ่อ เอ๊ะ ทำไมมานพมีลักยิ้ม แต่พ่อแม่ของมานพถึงไม่มีล่ะ สงสัยใช่ไหม การที่มานพมีลักยิ้ม แต่พ่อแม่ไม่มีนั้น เป็นเพราะมานพได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากรุ่น ปู่ ย่า ตา ยาย ซึ่งอาจจะไม่ปรากฏในรุ่นพ่อ แม่ แต่อาจจะปรากฏในรุ่นลูกหรือหลานก็ได้ นอกจากมนุษย์แล้ว ลูกของสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีลักษณะคล้ายกับพ่อหรือแม่ได้เหมือนกัน เช่น ลูกสุนัขพวกนี้บางตัวก็มีลักษณะคล้ายพ่อ บางตัวก็มีลักษณะคล้ายแม่ หรือจะเป็นลูกแมวพวกนี้ บางตัวก็มีลักษณะคล้ายพ่อ บางตัวก็มีลักษณะคล้ายแม่ บางตัวก็มีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างไปจากแม่ ซึ่งอาจได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากรุ่นก่อนพ่อแม่ของมัน ดังนั้น ลักษณะต่างๆของลูกที่คล้ายกับพ่อแม่ เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง ก่อนจากกันวันนี้ พี่นาโนขอฝากให้น้องๆกลับไปสังเกตลักษณะของตนเองเทียบกับพ่อแม่ดูนะครับ ว่าเรามีความคล้ายพ่อหรือแม่มากกว่ากัน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ